เรื่องเล่าเช้านี้ 8:03 น.นะครับเรากลับมาว่ากันต่อครับทุกผู้ชมครับก็มาดูเรื่องวัคซีน
ค่ะ
แจ้งข่าวดีกันก่อนไหม
ค่ะ
กรณีท่านที่รอคอยนะครับผมเข้าใจว่าหลายท่านบอกอุตส่าห์ประคองแขนมา รักษาตัวสุดชีวิตเรียกว่า Universal Prevention ยกกำลังสองเลย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ตัวเองติดเชื้อ ล่าสุดศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเมื่อวานนี้ประกาศเปิดให้ลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือเริ่มวันนี้ บางคนบอกเมื่อวานนี้แอบเข้าไปลงได้แล้วบางค่าย
โอ้จริงเหรอคะ
มีคนบอกผมเข้ามา
ค่ะ
ไปลงทะเบียนนะครับเป็นการจองคิวฉีดวัคซีนเข็ม1เป็นแอสตราเซเนกา เข็ม2เป็นไฟเซอร์
ค่ะ
ระยะห่าง4สัปดาห์หรือ28วันระหว่างเข็ม1กับเข็ม2สูตรนี้ทางการเขาเรียกว่าสูตร AP
อืม
AP ก็คือแอสตราไฟเซอร์
ไฟเซอร์ค่ะ
ลงทะเบียนวันนี้เป็นต้นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่9โมงเช้านะคะ
แล้วก็ไปฉีดกันได้ตั้งแต่
วันพรุ่งนี้ค่ะ5พฤศจิกาไปจนถึง30พฤศจิกานะคะ
และประกาศด้วยนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมันจะมีได้ยังไง
ค่ะ
วัคซีนพื้นฐานนี่น้องไบร์ท
สูตร AP
อ่ะท่านี้ ท่านที่จองคิวผ่านเครือข่ายมาก่อนหน้าและเป็นสูตร SA SA ก็คือซิโนแวคแอสตราเรียกว่าสูตรซ่า
ค่ะ
SA ที่จองคิวผ่านเครือข่ายสูตรซิโนแวคแอสตรามาก่อนหน้า จะได้รับการเปลี่ยนสูตรฉีดวัคซีนอัตโนมัติ
อ่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นี่ คนที่ไปจองซิโนแวคแอสตรา กับบางซื่อ
ค่ะ
และมีคิวเข้ามาฉีดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
จะได้เปลี่ยนสูตรใหม่เป็น AP Astra Pfizer นะคะ
เสียใจด้วยนะ ท่านจะไม่ได้ซีโนแวคอย่างที่ท่านตั้งใจเอาไว้ ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
นะฮะอ่ะแจ้งนะฮะอันนี้คือข่าวดีสำหรับคนที่รอคอย ขณะเดียวกันซีโนแวคนี่ยังไม่หมดนะครับในหลายภูมิภาคนี่น้องไบร์ท
ที่บางละมุงชลบุรีค่ะ
นี่ยกเป็นตัวอย่างเลย
โรงพยาบาลบางละมุงเปิดให้ Walk in นะคะยังคงเป็นสูตรไขว้สูตรนี้อยู่ก็คือซีโนแวคแอสตรา
เช่นเดียวกับโรงพยาบาลสมุทรปราการเมื่อวานนี้ผมก็เห็นประกาศเนี่ยน้องไบร์ท 1-5 พฤศจิกายนมีอยู่1,000 รายต่อวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะก็ให้ Walk in เช่นกันนะคะ
และหลายท่านหลายจังหวัดก็แจ้งเข้ามาว่ามีกรณีนี้ก็คือ ฉีดสูตรเดิม SA สูตรซ่า
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท อ่ะ ท่านผู้ชมฮะคืออันนี้ด้วยความเคารพนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวอย่าว่ากัน
ค่ะ
คือถ้าไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะ
ซีโนแวคใช่ไหมคะ
น้องไบร์ท คือต้องมองสิงคโปร์
อืม
คือมันจะมีคนจำนวนหนึ่งเขาฉีดอย่างอื่นไม่ได้นะฮะเขาต้องฉีดเชื้อตายถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่
น่าจะกันเอาไว้สำหรับคนเชื้อตายไหม
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่จำเป็นต้องใช้เชื้อตายอ่ะ
ค่ะ
มันมีอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาฉีดไฟเซอร์ไม่ได้ไง
ค่ะก็เลยมีซีโนแวคนี่แหละเอาไว้รองรับสำหรับคนกลุ่มนี้
กรมควบคุมโรคไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะ เก็บเอาไว้สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้ก็เป็นไปได้ใช่ไหม